เฮ้ยทำไมเรียกยาเสพติดให้โทษว่าฮีโรอีนน่ะ ทั้งๆที่ชื่อมันคือฮีโร่ มันควรจะเป็นพระเอกไม่ใช่หรอ แต่ทำไมเรียกยาเสพติดให้โทษว่าฮีโรอีนน่ะ พบกับคุณบิ๊กได้ในรายการไขความลับ เป็นรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตประจำวันคุณบิ๊กจะมาอธิบายและไขความลับว่าเกิดอะไรขึ้นในรูปแบบของวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่ายๆได้ในทันที อืมก่อนจะไปฟังคำอธิบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครูบิ๊กด้วยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ในคลิปถัดๆไปอ่ะน้องๆเคยสงสัยกันใช่ไหมล่ะว่าทำไมเฮโรอีนถึงทำจากฝิ่นทำจากมอร์ฟีนได้ ก็เพราะว่าฝิ่นมอร์ฟีนและเฮโรอีนถือเป็นยาเสพติดกลุ่มเดียวกัน มีโครงสร้างพื้นฐานเหมือนกันต่างกันแค่ส่วนเล็กๆ นิดหน่อย วันนี้จะมาให้ความรู้เคมีเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษเท้าความถอยไปในสมัยที่ชาวไร่ ชาวดอย ออกไปทำไร่ แล้วกลับบ้านมาปวดเมื่อยเหนื่อยล้า ก็จะพยายามเสพฝิ่นเหตุผลเพราะว่ามันเป็นยากดประสาทมันเป็นยาแก้ปวดนั่นเองทำให้เขารู้สึกสบายตัวมากยิ่งขึ้น เพราะมันมีสารเสพติดชื่อว่าโคเดอีนหน้าตาโครงสร้างของมันก็แบบนี้เลย ซึ่งโครงสร้างมันมีโครงสร้างที่หน้าตาใกล้เคียงกับมอร์ฟีนมากๆนะต่างกันแค่จากฝิ่นที่เป็น โอ ซี เอช สาม เปลี่ยนเป็น โอ เอช ก็จะกลายเป็นมอร์ฟีนออกฤทธิ์แรงกว่าเดิมถึง สิบ เท่า แต่มารู้ทีหลังว่ามอร์ฟีนเป็นสารเสพติดที่เสพแล้วติดแต่ก็ยังมีประโยชน์จึงสามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้โดยให้เป็นยาแก้ปวดระงับปวดสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่มีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างเช่นโรคมะเร็งเป็นต้น และเช่นเดียวกันมอร์ฟีนก็มีโครงสร้างหน้าตาใกล้เคียงกับเฮโรอีนเปลี่ยนจาก โอ เอช กลายเป็นหมู่ O อะซิทิลเพิ่มเข้าไป เปลี่ยนโครงสร้างนิดหน่อยกลายเป็นเฮโรอีนซึ่งออกฤทธิ์แรงกว่าฝิ่นถึงร้อยเท่าโอ้โห เหตุผลเพราะว่าคิดค้นครั้งแรกเฮโรอีนมาเป็นยาแก้ปวด แต่ฤทธิ์ของมันดีมากเสพเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วหายปวดชะงักเหมือนมีฮีโร่มาช่วย เขาก็เลยตั้งชื่อมันว่าฮีโรอีนอ๋อที่มาของฮีโรอีนคือชื่ออย่างนี้นี่เองโอ้ลดมากเลย แต่มารู้ทีหลังว่าพอเป็นยาเสพติดจึงต้องนะจัดอยู่ในหมวดยาเสพติดให้โทษก็ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์หลังจากนั้นสารทั้งสามตัวถือเป็นกลุ่มเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันเป็น family เดียวกันญาติญาติกันหน้าตาโครงสร้างใกล้กัน ถ้าคุณจะเปรียบเทียบเป็นความรู้ง่ายๆ ก็คงเหมือนประมาณปลากระพงดิบกลายเป็นปลากระพงทอด แล้วก็ราดน้ำยำลงไปกลายเป็นปลากระพงทอดมีน้ำยำราด มีความแตกต่างกันเล็กน้อยแต่มันอร่อยขึ้นเรื่อยๆ มันเด็ดมันจัดจ้านขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจากฝิ่นเป็นมอร์ฟีนเป็นเฮโรอีนฤทธิ์ของมันก็แรงมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน อีกตัวอย่างหนึ่งที่จะยกง่ายๆ ก็จะเป็นเรื่องของยาบ้ายามาซึ่งสารเสพติดให้โทษตัวนี้ชื่อว่าแอมเฟตามีนหน้าตาและโครงสร้างของมันใกล้เคียงกับยาไอซ์มากๆที่ชื่อเมทแอมเฟตามีนและโครงสร้างของมันก็ยังสอดคล้องกับยาแก้ไอด้วยเช่นกัน จึงทำให้ซูโดเอเฟดรินที่เป็นยาแก้ไอถูกควบคุมพิเศษ เพราะมันสามารถถูกเปลี่ยนเป็นยาบ้ายามาและยาไอซ์ได้ในที่สุดเพราะมันเป็นกลุ่มเดียวกันและมีโครงสร้างทางเคมีพื้นฐานเหมือนกัน วันนี้ครูบิ๊กในฐานะครูเคมีก็มาให้ความรู้ในเรื่องของยาเสพติดให้โทษในรูปแบบของโครงสร้างสารเคมีและปฏิกิริยาเคมีที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากน้องๆส่วนใหญ่ต้องเรียนเรื่องสารเสพติดตั้งแต่ประถมรวมถึงมต้นเรียบร้อยแล้ว แล้วมาขึ้นมปลายก็ต้องเรียนปฏิกิริยาเคมีด้วย เพื่อชี้ให้เห็นว่ายาเสพติดให้โทษเหล่านี้เป็นสิ่งต้องห้ามและไม่ควรเข้าไปเฉียดไปใกล้เลย อย่างเฮโรอีนเสพเพียงแค่ครั้งเดียวติดได้เลย เพราะฉะนั้นก็ห่างไกลยาเสพติดเข้าไว้ชีวิตเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ สำหรับน้อง ๆ ที่สนใจคลิปวิทยาศาสตร์ดี ๆ แบบนี้ สามารถทดลองเรียนกับครูบิ๊กได้ที่ abigonline ดอท คอม และติดตามเรื่องราวดี ๆ แบบนี้ได้ในทุกวันศุกร์พบกับครูบิ๊กได้ในรายการไขความลับ กดไลค์กดแชร์แล้วไปพบกันทุกวันศุกร์นะครับ